สวัสดีจ้าเจี๊ยบโจอี้ ชาแนล ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เจ๊สิพาพี่น้องไปร่วมสวดพุทธาภิเษกนะคะอยู่อำเภอเจริญศิลป์เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศการทำบุญกันเลยจ้า
ปะปัชชังพันเตสังโฆภาเรตุ อัสตะเคปานุเปตัง สรณ
นิโรธังคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว เยนะวิญโญปะเรอุปวัตโย โส ขิโนวาเกมิโนโหตุ สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เย เกจิปานะภูตาทิยังตาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุหารินเท วา ชยชยพมมาสุราโค ชยชยนาโค วิรุณหโก วิโร ปะโค จันทิมา ราวิ อินโท จะเว นะเต โย จะภาเว นะสัพเพ เต โร คาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัทวาสัพเพ เต
ผู้ใดเหนื่อยผู้ใด ยังเมื่อยอยู่ก็นอนก็ได้เด้อ นอนระหว่างขาผมพูดยังขามันนี่เด้อ กาเวนิติกายโน และคุณวรพรศรีสงฆ์ เจ้าภาพหลักสามท่าน ใช้งบประมาณในการสร้างพระองค์นี้ ห้าแสนหกหมื่นบาท หนึ่งแสนบาทโดยประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
โควินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัม
ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปนะระโสยะถามณีโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวัน
อนุตตโรปุริสธรรมสังฆติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัส